สวัสดีค่ะ ปาริชาตินะคะ ปาริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าประสบการณ์ชีวิตเมียฝรั่งเรื่องนะคะ การที่เราเนี่ยส่งเงินให้พ่อแม่ใช้ แต่อาจจะมีคนมาช่วยพ่อแม่ของเราใช้เงินนะคะ หรือไม่เราก็จะต้องส่งเงินเพิ่มมากขึ้น เพราะเราไม่ได้รับผิดชอบแต่เพียงพ่อแม่เราคนเดียวนะ วิธีการของเราเราทำยังไงนะคะ เรามีน้องสาวหนึ่งคนนะคะ น้องสาวเรานะมีสามคนนะคะ แต่จะมีอยู่หนึ่งคนซึ่งเป็นน้องสาวคนเล็ก ซึ่งพ่อแม่เนี่ยสปอยมากนะคะ ก็คือพ่อแม่เราเนี่ยเขาก็จะ ให้ความสำคัญกับน้องสาวคนเล็กนะเขาก็มีลูกสองคนนะ แล้วเขาก็เอามาให้พ่อแม่เราเลี้ยงตั้งแต่อายุสามขวบนะก็กลายเป็นว่าพ่อกับแม่เราเนี่ยจะต้องเลี้ยงหลานสองคนนะ เราทำยังไงล่ะ เราเนี่ยได้มีการพูดคุยกับพ่อแม่เราและก็น้องๆเราว่าการที่เราเนี่ยจะเป็นแม่คนเนี่ยเราจะต้องเป็นแม่คนเมื่อพร้อมนะคะพร้อมยังไงเราจะต้องเป็นแม่ที่มีเวลาเลี้ยงลูกเราจะต้องเป็นแม่ที่อบรมสั่งสอนลูกและให้ความรู้ให้การศึกษาลูกได้เราถึงจะเป็นแม่คนถ้าเราเป็นแม่คนแล้วเราทิ้งทิ้งขว้างๆแล้วต้องเอามาให้ปู่ให้ย่าเลี้ยงเนี่ยอันนี้ก็คือเราไม่สมควรจะเป็นแม่ เราก็บอกน้องเราแบบนี้แล้วเราก็บอกน้องเราด้วยว่าเราจะไม่มีการช่วยเลี้ยงลูกเด็ดขาด ใครมีลูกก็เลี้ยงเอาเองรับผิดชอบเอาเองเราจะไม่มีการช่วยเหลือใครทั้งสิ้นเรามีพี่น้องสามคนถ้าเราช่วยเหลือลูกน้องคนที่หนึ่งน้องคนที่สองน้องคนที่สามก็จะต้องบอกว่าอ้าวทำไมเจ๊ไม่ช่วยเลี้ยงลูกหนูบ้างล่ะมันก็จะกลายเป็นว่าเราจะต้องรับผิดชอบไปหมดทั้งขโยงเราจึงตัดบทไปเลยว่าไม่เลี้ยงลูกให้ใครทั้งสิ้นเราจะทำหน้าที่ส่งเสียเลี้ยงดูค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าอาหารการกินให้แต่พ่อแม่เท่านั้นนะเราจะไม่มีการส่งเสียเลี้ยงดูใคร และเราก็บอกพ่อกับแม่เราด้วยว่าเราเนี่ยมีความสามารถที่จะเลี้ยง หรือส่งเสียเลี้ยงดูพ่อแม่ได้เป็นเงินจำนวนเท่านี้เท่านั้น เงินที่เราหาได้ไม่ใช่ว่าเราเอาเงินของฝรั่งไปส่งเสียเลี้ยงดูพ่อแม่เงินที่เราหาได้และส่งไปเมืองไทยคือเงินของเราคนเดียวนะคะ การที่เราทำงานในต่างแดนเนี่ย เราจะต้องเสียภาษีและเสียภาษีเป็นจำนวนเงินที่มากค่าครองชีพในต่างประเทศก็สูงเราจะต้องแบ่งเงินจำนวนหนึ่งเอาไว้ให้ค่าครองชีพและแบ่งเงินจำนวนหนึ่งเอาไว้ซื้อความสุขให้กับตัวเองนะคะเราเป็นคนหาเงินเราก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อความสุขให้ตัวเองบ้างในบางครั้งบางคราวเราจะได้มีแรงทำงานไปจนแก่จนเฒ่านะคะต่อไปเรื่องการทำบุญนะคะ แม่เราเนี่ยเป็นคนใจบุญและเป็นคนที่ปฏิเสธใครไม่เป็นใครเข้ามาถามซื้ออะไรแม่เราก็ซื้อหมดนะใครให้ช่วยทำบุญแม่เราก็ซื้อเออแม่เราก็ทำหมดนะทีนี้เขารู้ว่าเราเนี่ยเป็นบ้านมีมีเอ่ออาจจะมีผัวลูกลูกสาวมีผัวฝรั่งพูดง่ายๆก็อาจจะมีบุญมามากหน่อยเราก็จะบอกแม่แล้วว่าแม่การทำบุญนะแม่ทำได้นะแต่แม่จะต้องยักเงินเอาไว้กินด้วยเพราะถ้าเกิดว่าแม่เอาเงินไปทำบุญเสียหมด หนูไม่ส่งให้แม่เพิ่มนะเพราะหนูคิดว่าการทำบุญเนี่ยเราซื้อข้าวแกงข้าวถุงแกงถุงแล้วเราก็ไปทำบุญที่วัดมันก็เพียงพอแล้วนะคะถ้าเกิดเราจะต้องทำบุญอะไรเป็นการใหญ่และทำบุญตลอดทั้งเดือนเราก็ไม่สามารถที่จะส่งเงินมาให้แม่เราได้บ่อยๆเพราะว่าที่นี่มันก็ค่าใช้จ่ายสูงต่อไปเป็นเรื่องจำนองที่ดินนะคะ อาจจะมีลูกสาวของพ่อเราหรือลูกเขยของพ่อเราขอยืมโฉนดที่ดินไปจำนองไปจำนำนะคะ อันนี้เราก็บอกพ่อเราเหมือนกันว่าเราจะไม่ไถ่ที่ดินคืนให้ใครทั้งนั้นถ้าพ่อเราตัดสินใจ ให้คนอื่นหรือให้น้องสาวเราเอาที่ดินไปจำนองนะคะ ไม่มีการไถ่คืนต้องนอนวัดก็นอนกันนะคะ เพราะมันไว้ใจไม่ได้ถ้าใคร ลูกเขยพ่อจะเอาเงินไปลงทุนทำอะไร ให้เขาทำด้วยตัวเองนะคะให้เขาไปหาทำหาอะไรด้วยตัวเอง อย่าให้โฉนดที่ดินใครเป็นอันขาดเพราะมันไม่น่าไว้วางใจนะเราไม่รู้จักเขาเราเอาไปให้เขาแล้วเขาจะเอาเงินมาคืนพ่อไหมอันนี้เราก็ได้มีการตักเตือนพ่อเราและพ่อเราเนี่ยเขาก็ทำตามอย่างเคร่งครัดเพราะเขารู้ว่าเราเนี่ยทำจริงเราไม่ช่วยเหลือจริงๆเรื่องต่อไปที่เราจะพูดไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองใดๆทั้งสิ้นนะคะเราขอบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าช่องเราไม่ใช่ช่องที่ชอบเรื่องการเมืองเราไม่รู้จักนักการเมืองอาจจะมีผ่านหูผ่านตาได้ยินชื่อบ้างเป็นบางครั้งบางคราวถ้าเราเปิด Facebook ไปแล้วก็จะมีคนเอ่อเขาอาจจะชอบเรื่องการเมืองนะคะเราไม่ค่อยได้เข้าไปดูเท่าไหร่มันไม่ได้มีเนื้อหาอะไรที่เราสนใจส่วนใหญ่ถ้าเราจะดู YouTube หรือดูข่าวใน Facebook อาจจะเป็นข่าวเรื่องตลกเรื่องดาราอะไรอย่างเงี้ยเราดูนะคะเน้นย้ำนะคะเรื่องนี้ที่เราจะพูดไม่ใช่เรื่องการเมือง อาจจะมีบางกลุ่มบาง คนบางกลุ่มบางประเภทนะคะ นะ เอาเงินมาให้แล้วก็จ้างให้ไปประท้วงตรงนั้นให้ไปประชุมนุมตรงนี้เราจะบอกน้องเราอย่างเด็ดขาดเลยว่าเป็นคนเกิดมาอยากมีเงินก็ไปหางานทำ อย่ามาเห็นแก่เงินห้าร้อยพันถ้ามันมีการประท้วงกันแบบรุนแรงแล้ว พวกเองทุกคนได้รับ ผลกระทบตาบอดแขนขาขาด นะ เราจะไม่มีการส่งเงินมาให้ ในฐานะที่จะช่วยเหลือพิการแขนขาขาดให้พ่อแม่เลี้ยงเราไม่ส่งเงินเพิ่ม เพราะเราถือว่าเราเป็นพี่สาวเราได้เตือนเราได้ตักเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าอยากมีเงินให้ไปทำงาน คนที่เขาให้เราคนที่เขาจ้างเราห้าร้อยพันเขาอยู่บ้านสบายแต่เราดีรับเงินแค่ห้าร้อยพันนะ แล้วมาทำความเดือดร้อนให้พ่อแม่มาทำความเดือดร้อนให้เราต้องมารับผิดชอบเลี้ยงดูเนี่ยมันเป็นการอันไม่สมควรเลยถ้าไม่เชื่อฟังเราเราไม่เลี้ยงดู แล้วถ้าเกิดว่าตำรวจเขาจับ เราจะไม่ไปประกันเราจะไม่ซื้อข้าวเลือดหมูไปให้ซื้อข้าวแบบกะเพราไปให้ จงอยู่ในคุกให้มีความสุขเพราะเราได้เตือนแล้วนะคะ แล้วถ้าน้องๆเราไปทำเรื่องผิดกฎหมายเช่นค้ายาเสพติดหรือไปลักขโมยของเขาทำอาชีพสุจริต ตรงนี้จะไม่มีการ support จากปริชาติเลยเราไม่ดุเราไม่ว่านะคะแต่เราได้มีการตักเตือนและสั่งสอนในฐานะที่เราเป็นหัวหน้าครอบครัวและก็เป็นคนหาเงิน เราจะไม่มีการไปเยี่ยมที่คุกและเราจะไม่มีการเอาเงินไปประกันชีวิตใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าพ่อแม่เราเอาที่ดินไปช่วยเหลือพี่น้องเอ่อน้องสาวเราที่ติดคุกหรือทำสิ่งผิดกฎหมายตรงนี้เราก็ไม่มีเราก็จะไม่ไถ่ที่คืนให้เหมือนกัน นะเพราะเราเนี่ยอยากจะสั่งสอนน้องเราให้รู้ว่าถ้าคุณทำในสิ่งที่ไม่ดีคุณก็ไปรับใช้กรรมในคุกในเมื่อพ่อแม่ให้ความรู้ให้การศึกษาเราก็สั่งสอนครูบาอาจารย์ก็สั่งสอนให้ทำแต่ในสิ่งที่ดีถ้าไม่รักดีไปนอนคุก ไปใช้ชีวิตในคุก เผื่อมันจะดีขึ้นเผื่อมันจะสบายขึ้นนะคะให้เขาไปรับรู้ว่าเออมันเป็นยังไงชีวิตในคุกในตาราง เราจะไม่มีการช่วยเหลือหรือ support ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วการที่น้องสาวเราทำอะไรผิดก็แล้วแต่แล้วจะมาวิ่งมาฟ้องเราว่าอุ้ยหนูว่าไม่ได้อยากไปเลยเจ๊แต่ว่าเขาชวนอันนี้เราก็ไม่ฟังนะเหตุผลนี้ เราไม่ฟัง เพราะทุกคนเนี่ยโตแล้วต้องรู้จักคิดเพื่อนดีๆเพื่อนที่เขาทำมาหากินไม่ไปคบ ไปคบเพื่อนที่เป็นมิจฉาชีพนะอันนี้เราก็ไม่สนับสนุนและไม่ต้องมาแก้ตัวกับเราเราอยู่ต่างประเทศก็เหมือนกันคนที่เขาดีๆมีเยอะแยะไม่คบไปคบคนที่ทำให้ชีวิตเราตกต่ำสารวันเตี้ยลงสารวันเตี้ยลงไม่ต้องไปโทษเพื่อนโทษตัวเองที่ตัวเองใฝ่ต่ำนะคะถ้าเราใฝ่ดีรักดีแล้วก็ไปคบเพื่อนที่เขาดีทำมาหากินจะได้เจริญรุ่งเรืองในชีวิต เหตุผลของน้องเราถ้ามาพูดอย่างนี้ก็คือเราไม่ฟังนะทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือเราจะพูดในครอบครัวของเราตั้งแต่เราเป็นเมียฝรั่งแรกๆบอกให้เขารู้ตัวว่าถ้าเขาทำสิ่งเหล่านี้จะไม่ได้รับการ จะได้ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากเราใดๆทั้งสิ้นและเราทำจริงเพราะว่าเราเนี่ยไม่มีการซื้อที่ซื้อทางหรือซื้อทรัพย์สมบัติใดๆที่อยู่ที่เมืองไทยที่เราต้องห่วง นานๆเราจะกลับบ้านสักทีหนึ่งปีสองปีเราจะโทรศัพท์ไปถามสารทุกข์สุขดิบเราไม่ใช่ผู้หญิงที่จะเออโทรศัพท์ไปถามหาว่าเออเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราจะเป็นคนไม่ไม่อยากจะรับรู้เรื่องอะไรทางเมืองไทยสักเท่าไหร่แต่ถ้าพ่อเราหรือแม่เราเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเออเขาจะมาถามสารทุกข์สุขดิบหรือเขาต้องการเงินอะไรเพิ่มเป็นพิเศษนานๆครั้งเขาโทรมาอ่ะเราก็จะส่งให้ไปนะคะอาจจะเอาไปทำบุญกระดูกปู่กระดูกตากระดูกยายอะไรที่เขาสบายใจเราก็ให้เขาไปแต่ว่าไม่ใช่บ่อยครั้งนานๆเขาจะโทรมาหาเราสักครั้งนะคะอ่ะและต่อไปนะคะเป็นประสบการณ์ชีวิตของเราเอง เนื่องจากเราไม่ได้ติดต่อทางบ้าน และเราไม่รู้จักน้องเขยเรา นะไม่ได้รู้จักหรือสนิทสนมต้องพูดต้องคุยนะคะมีอยู่วันหนึ่งไม่รู้มันเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น มีคนโทรศัพท์มาหาเราทาง Messenger ส่งเงินมาให้กูเลยนะแสนหนึ่งถ้ามึงไม่ส่งเงินมานะกูจะฆ่าพ่อแม่พี่น้องมึงกูจะฆ่าหลานมึง ท่านผู้ชม เมื่อปาริชาติได้ฟังดังนั้นแล้วจะอยู่ทำไมล่ะนะไม่ใช่โอนเงินนะคะบล็อกมัน พอเราบล็อกมันมันก็ทำมาขึ้นมาอีกแล้วก็บล็อกมันอีกมีทั้งหมดห้าครั้งเราบล็อกหมดเลย นะ เราบล็อกแล้วเราก็ตั้งใจไปทำงานทำมาหากิน เรารู้สึกว่าเราเกิดมาเป็นคนเนี่ยเป็นเมียฝรั่งเนี่ยเราทำดีที่สุดแล้วท่านผู้ชม เรามานอร์เวย์เราก็ทำมาหากินส่งเงินให้พ่อแม่เท่าที่เราจะทำได้โดยที่เราไม่ได้เอาเงินฝรั่ง เราคิดว่าเฮ้ยเราเต็มที่ขนาดนี้แล้วอะ อะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิดบล็อก เรื่องที่เกิดขึ้นผ่านไปแล้วสิบห้าปีไม่มีใครเสียชีวิตในครอบครัวเราเลย นะ ไม่มีใครสูญเสียไม่มีใครตายพูดง่ายๆ และเราก็ไม่โอนเงินด้วยนะคะแสนหนึ่ง แล้วเมื่อสองสามปีที่แล้วเพื่อนเรานี่แหละ อยู่จังหวัดเดียวกันแต่อยู่กันคนละตำบลเขาก็มีแฟนฝรั่งเหมือนกันโทรศัพท์มาหาเรา เฮ้ยไอ้ปามีเรื่องไม่สบายใจว่ะ มีคนบอกให้โอนเงินไปให้มันห้าหมื่นแต่ถ้าไม่โอนนะ มันจะฆ่าครอบครัวเราทั้งหมด เราเนี่ยนะท่านผู้ชม ไม่อยากจะยุ่งเรื่องผัวเมีย ไม่อยากจะยุ่งเรื่องครอบครัว เพราะปาริชาติเบื่อที่จะรับประทานอาหารหมาอาหารหมาเป็นกระสอบปาริชาติก็ทานมาแล้วเพราะไอ้เรื่องนี้แหละ แต่ไอ้เรามันก็อดไม่ได้นะคะ เราเนี่ยก็เลยบอกเพื่อนเราไปว่าเฮ้ย แกใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งโอนด่วนโอนไว ถ้าน้องเขยกับน้องสาวเธอเนี่ยเขาทะเลาะกันจริงๆเนี่ย เขาจะฆ่ากันตายเนี่ยเพราะว่าอารมณ์ที่มันฉุนเฉียวเนี่ยในครอบครัวเนี่ย เขาฆ่ากันตายไปตั้งนานแล้ว สิ่งที่เธอจะได้รับเนี่ยไม่ใช่เมสเสจขอเงินหนึ่งเอ่อห้าหมื่นนะคะ ไม่ใช่เงินขอเมสเสจห้าหมื่นที่เธอจะได้รับมันอาจจะเป็นโทรศัพท์จากทางบ้านหรือจากสถานีตำรวจจากเมืองไทยเพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยน้องสาวแกน่ะถูกฆ่าตายแล้วนะหรือไม่ครอบครัวแกน่ะถูกฆ่ายกครัวเพราะว่ามีน้องเขยที่ไม่ดี เราก็เลยบอกกับเขาไปแค่นี้นะคะและเราเนี่ยก็ไม่อยากจะยุ่งเรื่องครอบครัวอะไรให้มากเราก็บอกเพื่อนไปว่า แกน่ะมีสิทธิ์ที่จะเชื่อเราก็ได้นะหรือไม่เชื่อเราก็ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องครอบครัวของแกเงินก็เงินของแกแต่ที่เราบอกเนี่ยไม่อยากให้แกโอนด่วนโอนไว เพราะว่ามันไม่สมเหตุสมผลน่ะที่เขาจะมาขู่แกว่าเฮ้ยเอาเงินมานะห้าหมื่นถ้าไม่งั้นจะฆ่าเอ่อฆ่ายกครัวอันนี้มันก็ไม่สมเหตุสมผล เราก็ พูดแค่นั้นนะคะเพื่อนเรามันก็หายไปเลยหลังจากนั้นหนึ่งปีมันโทรมา มันบอกเฮ้ยปา แก เราก็ถามว่าเออเป็นยังไงบ้างล่ะเรื่องครอบครัวแกเป็นยังไง ไอ้ปา เออเราไม่ได้ส่งเงินให้หรอกนะห้าหมื่นน่ะ เราก็เลยย้อนถามมันไปว่า แล้วมันเป็นยังไงล่ะมีใครตายไหมล่ะครอบครัวแกน่ะไม่มีอยู่ครบทุกคนเมื่อวานมันยังโทรมาขอเงินเลยเราก็เพือกเผือกเราก็เลยถามไปว่าเออเราก็ขอโทษนะที่ถามและไอ้น้องสาวแกกับไอ้น้องเขยคนนั้นน่ะมันยังอยู่ด้วยกันไหมฮึ มันก็ตอบกลับเรามาว่าเขายังอยู่ด้วยกันดีมีความสุขไอ้เราก็ไม่อยากจะคิดเลยนะไอ้ปาถ้าให้เงินมันไปห้าหมื่นแล้วมันจะเอาเงินไปแบ่งกันไหมเราก็เลยบอกว่าเออแกก็คิดเอาเองนะเพราะว่าเราอ่ะก็ได้แต่ให้คำแนะนำมันก็เลยหัวเราะมันก็เลยบอกว่าดีนะที่เชื่อแกนะไอ้ปาไม่โอนด่วนโอนไวเราก็เลยบอกว่าเออเราเคยมีประสบการณ์เราก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะ <laughs> เราก็เลยตอบไปแบบนี้นะคะท่านผู้ชมอันนี้มันก็เป็นเหตุการณ์ที่เราเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์นะคะ เราก็ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆก่อนอย่าโอนด่วนโอนไวโอนไปแล้วเขาก็เอาตังค์ไปแบ่งกันไอ้เมียฝรั่งก็หาไปสินะคะ เราเนี่ยเป็นเมียฝรั่งแล้วก็มีสองมือไม่ได้มีสิบมือสิบตีนเหมือนทศกัณฐ์ที่ไหนจะให้เมียฝรั่งเนี่ยไปหาเลี้ยงทั้งครอบครัวเลี้ยงทั้งขโยงมันเลี้ยงไม่ไหวนะคะทุกคนเนี่ยจะต้องดูแลตัวเอง เราเนี่ยเป็นคนไม่ spoil ครอบครัวและไม่ spoil น้อง ทุกคนทำอะไรรับผิดชอบตัวเอง ไม่ต้องไปโบยให้เพื่อน ไม่ต้องไปโบยคนนู้นคนนี้นะคะ จะลงทุนอะไร จะทำจริงจังแค่ไหน ไปทำให้สำเร็จก่อน ถ้าเราเห็นว่าเออทำเป็นกิจจลักษณะ และเราจะช่วย แต่ถ้ามันทำแบบว่า โอ้โห แม่วันนี้มันขายของได้เงินเยอะ โอ้ย ออกไปดื่ม ออกไปกินอาหารดีๆ ออกไปเลี้ยงเพื่อน พอเดือนไหนขายไม่ได้ ก็เหมือนหมาหงอย ไอ้นิสัยอย่างนี้จะให้เราไปลงทุนช่วยใคร เราไม่ทำนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตนะคะ ของเมียฝรั่งที่ไม่ได้เลี้ยงดูแต่พ่อแม่ อาจจะต้องเลี้ยงทั้งขโยง แต่เราอ่ะไม่ทำนะคะ สุดท้ายนะคะ เราต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มากด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้เรานะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ